ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับ ฟ้าฝนกะมาอยู่ตลอดนะครับ เมื่อคืนนี้ตกจนเบิดคืนนะครับ ตกจนเบิดคืนจนว่าสอดแจ้งมับ นี่นะครับ <coughs> บัดนี้น้ำก็สิมาขึ้นมาท่วมข้าวนะครับ น้ำเริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว เรื่อยๆ แล้วนะครับ ผมมาเบิ่งสองมื้อ สองสามมื้อที่แล้วนะครับ น้ำยังบ่ทันขึ้นมาครับ ยังนิดๆ น้อยๆ อยู่ไกลๆ อยู่ครับ ฮอดมามื้อนี้นะครับ ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ เกือบเต็มแล้วนะครับ อีกจักสามมื้อนะ ท่วมหมดเลยนี่นะครับ สองสามมื้อนี่นะครับ พาลงไปเบิ่งสระนะครับ ว่าน้ำสูงขนาดใด นะครับพี่น้อง น้ำ <coughs> ก็ขึ้นมาท่วมสระแล้ว นี่นะครับ ท่วมขึ้นมาหลายแล้ว ครับ ท่วมอ้อยพี่น้อง <coughs> ฟ้าฝนก็มาอีกแล้วพุ่น ทั้งภูเขานะครับ กำลังมืดตึบๆ ขึ้นมา นะครับ คันฝนดีก็จังซี่ละนะครับ ตกบ่เซาจักเทื่อ คันแล้งนี่ เมื่อมาเท่าใดก็หายไปเบิดนะครับ บ่มาไกลเลย นี่ ว่าสิย่างไปเบิ่งหญ้าทางพุ่นนะครับพี่น้อง คงสิไปบ่ได้แล้วล่ะครับ น้ำสูงแล้ว ครับ เดี๋ยวก็ท่วมข้าวนี่มิดจัดแล้วพี่น้อง นี่ ครับ เหลืออีก <coughs> จักน่าจะมันหลายครับ ฝนตกอยู่ตลอด